กับดองกระดูกอ่อน สุดจัดเลย สุดยอดเลย แสนจะบรรยาย คิดดูสิ มันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย มันแบบฉ่ำมาก ฉ่ำอยู่ในปากเลยค่ะ กิมจิเข้าไปเลย กิมจิช่วยได้นะ กิมจิแก้เลี่ยนนะ ดูชิ้นนี้ดิ นี่กระดูกอ่อนเลย ลำเด้อ ลำ ลำขนาดเจ้า ดูดู ดู มันจะฉ่ำขนาดไหนดูเด้อ สุดๆ เลย หมูสามชั้นนะ เอามาย่างนะ กินกับกิมจิอ่ะ อร่อย หมูย่างกิมจิ อร่อย อร่อยเลย เลย